สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ อิทธิพลจากการที่พระราหูจะย้ายราศีเข้ามาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับ แล้วก็เรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยถามว่ามีผลดีอย่างไรกับชาวลัคนามังกรจริงๆเนี่ยผลดีมันค่อนข้างเยอะนะ แต่มันก็มีผลในมุมที่มันเป็นแบบเอ่อเรียกว่าเป็นผลเสียด้วยเหมือนกัน เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณ แน่นอนพอดาวย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับ มันเหมือนเราอยู่ในบ้านตัวเองมันจะมีความแข็งแรงมั่นคงต่อเนื่องเสถียรอะไรต่างๆได้ดี เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมันมีโอกาสกับการที่ถ้าเกิดใครทำธุรกิจคุณก็จะมีโอกาสกับการดิวธุรกิจที่มันระยะยาว การเงินมันก็จะดูแบบว่ามาได้ต่อเนื่องได้ดี เวลาดาวได้ตำแหน่งเกษตรมันจะแปลว่าความต่อเนื่องความเสถียรนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสกับการที่ ถ้าจะทำธุรกิจมันก็จะมีโอกาสกับการจะได้ทำจริงๆสักทีแล้ว เพราะว่าดาวมันมาแข็งแรงแล้วนะครับ แล้วก็มีความต่อเนื่องได้ดี อันนี้คืออยู่ในมุมที่ดีเลยนะครับ แต่ว่าถามว่ามันมีมุมที่ต้องระวังไหมนะครับ ก็คือในทางโหราศาสตร์ในเวลาพระราหูมาอยู่ในช่องการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ คือพระราหูเนี่ยเวลาอยู่ในช่องที่สอง ช่องที่สี่ ช่องที่สิบสองเนี่ยในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นเป็นตำแหน่งที่มันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไอการที่เป็นราหูค้นทรัพย์เนี่ยมันก็จะแปลว่ามันก็จะมีเหตุให้ใช้จ่ายนะครับ นั่นหมายความว่าเอ่อคือมันอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มันมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายนะครับ ก็ ธรรมดาคือพระราหูเนี่ยสไตล์ของเขาก็คือเล่นใหญ่จัดใหญ่ใจถึงกล้าได้กล้าเสีย มันก็จะกระตุ้นความกล้าได้กล้าเสียความใจใหญ่ของคุณ เพราะว่าเวลาราหูมาอยู่ในช่องการเงินเนี่ยเขาถือว่าราหูเนี่ยนำหน้าลัคนาก็คือการเดินของดาวต่างๆเนี่ยนะครับเขาเดินไปในมุมที่มันเป็น ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นช่องนี้แสดงว่าเป็นช่องนำหน้าลัคนา พอราหูมาอยู่ในช่องการเงินก็คือราหูนำหน้า เขาเรียกว่าเป็นศูนยพาหะนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมที่จะต้องระวังถ้ามองเป็นมุมที่ต้องระวังนะก็คือมันจะกระตุ้นกับความใจใหญ่ ความอยากจ่าย ความกล้าเสี่ยงกับเรื่องของการใช้เงินนะครับ ข้อดีคือเงินมันจะหาเข้ามาได้ มันมีความต่อเนื่อง มันมีมาได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะสำหรับคนลัคนามังกรเนี่ยผลเสียมันน้อยกว่าคนอื่นหน่อย เพราะบังเอิญช่องการเงินของคุณเนี่ยมันเป็นบ้านราหูพอดี นั่นหมายความว่ามันจะมีเงินที่เข้ามา คุณจะหาเงินได้นะครับ แต่คุณก็จะกล้าที่จะใช้มันเยอะ เพราะฉะนั้นมันมีให้ใช้นะครับ ก็ถือว่ามันมีทั้งมุมดีและมุมที่ต้องระมัดระวัง ส่วนนะครับ ข้อดีอีกอย่างก็คือมันจะมีจังหวะที่ดาวราหูมาเจอกับดาวเสาร์ซึ่งเขาเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ทั้งคู่ และบังเอิญเขาเป็นดาวคู่มิตรกัน ซึ่งถ้าเวลาคู่มิตรเจอกันมันจะส่งผลส่งเสริมกัน แล้วคู่มิตรคู่นี้เขาเรียกว่าคู่มิตรคู่ยิ่งใหญ่ เวลามาเจอกันมันจะทำให้เหตุการณ์อะไรต่างๆมันดูใหญ่ๆที่มันจะเกิดขึ้น มาเจอกันในคำว่ากระดุมพระแปลว่ามันมีโอกาสที่คุณก็จะหาเงินก้อนใหญ่ๆได้ ในช่วงเวลาที่เขาเจอกันก็คือ ห้าถึงสิบเก้า พฤษภากับอีกช่วงหนึ่งก็คือหลัง ยี่สิบสาม สิงหาหกแปด จนถึงกุมภาปี หกเก้า เนี่ยนะครับที่เขาก็จะมาเจอกัน ซึ่งดาวเสาร์ทำหน้าที่เป็นดาวตัวคุณ มันก็ส่งผลให้คุณก็จะมีศักยภาพกับการหาเงินที่อาจจะเป็นเงินอะไรก้อนใหญ่นะครับดีลธุรกิจอะไรใหญ่ๆได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องดี ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ก็อาจจะต้องเป็นเรื่องระวังอย่างที่บอกพอพระราหูนำหน้าลัคนา มันก็อาจจะกระตุ้นให้มีความเผลอไผลหลงไหลใจ กะใจใหญ่กล้าเสี่ยงใจปล้ำนะครับบางทีอาจจะแบบถูกชักจูงเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเงินอะไรเทาๆอะไรได้ง่าย อันนี้นะในมุมที่ต้องระวังนะยิ่งถ้าเกิดใครเนี่ยพระราหูเป็นกาลกินีมันก็อาจจะไปมีมุมให้ต้องระวังในส่วนนั้นมากหน่อยนะครับ ส่วนบางคนที่มีดาวพุธนะครับอยู่ในช่องนี้นะครับอ่าหรืออยู่ในช่องนี้อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าโดนราหูเนี่ยทับพุธราหูเล็งพุธอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันก็อาจจะส่งผลไม่ค่อยดีตรงที่คุณก็ต้องระวังเรื่องของการเงินที่มันจะไปเกี่ยวข้องอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการพนันนะครับมีเหตุของความขัดแย้งอะไรต่างๆที่มันเกิดกับเรื่องของการเงินก็ได้เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริมันก็จะส่งผลในมุมที่ไม่ค่อยดีกับเรื่องนั้นนะครับส่วนดาวพุธอีกหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าสุภะก็อาจจะหมายความว่าบางทีถ้าคาดหวังกับการที่จะขอการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ก็อาจจะดูยากหน่อยอันนี้กรณีที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้หรือตรงนี้นะนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าคุณเองเนี่ยสามารถนำพาช่องทางการเงินหาเงินได้เองแค่มันอาจจะแบบคาดหวังกับผู้หลักผู้ใหญ่ยากขึ้นกับเรื่องการเงินเท่านั้นเอง